เบอร์หกชัชวาล พรอมรธรรมผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งขอนแก่นเบอร์หกโด่งชัชวาล พรอมรธรรมพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งขอนแก่นเบอร์หกเติบโตเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในด้านเกษตรกรรมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำจากครอบครัวที่ประกอบธุรกิจเกษตรแบบครบวงจรมากว่าห้าสิบปีลงมือทำจริงปลูกข้าวกินเองเพื่อให้รู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของปัญหาเพื่อนำมาแก้ไขและพัฒนาการทำเกษตรแบบยั่งยืนเพื่อเพิ่มรายได้ลดต้นทุนและขยายโอกาสของพี่น้องเกษตรกรชาวขอนแก่นสู่ศูนย์เรียนรู้เรื่องน้ำและการเพาะปลูกที่ตั้งใจทำขึ้นบนที่ดินตัวเองเพื่อประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวขอนแก่นตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยน้ำต้องไม่ท่วมไม่แล้งประชาชนต้องมีน้ำใช้ตลอดปีราคาพืชผลเกษตรต้องขึ้นยกแผงซึ่งพรรคเพื่อไทยเคยทำให้เห็นมาแล้วโด่งชัชวาล พรอมรธรรมผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งขอนแก่นเบอร์หกด้วยความรู้จบปริญญาโทจากประเทศออสเตรเลียและด้วยประสบการณ์เคยบริหารงานในตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นพร้อมแล้วที่จะเป็นตัวแทนพี่น้องเข้าไปผลักดันนโยบายพรรคเพื่อไทยจากสภาใหญ่เชื่อมสภาเล็กสู่ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนคนขอนแก่นต้องไม่จนอีกต่อไปโปรดเลือกเบอร์หกชัชวาล พรอมรธรรมพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งขอนแก่นขอเชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมกันแลนสไลด์เลือกทั้งคนทั้งพรรคเบอร์หกชัชวาล พรอมรธรรมเลือกพรรคเพื่อไทยกาเบอร์ยี่สิบเก้าเพื่อพรุ่งนี้เพื่อคนไทยจะไม่จนอีกต่อไปคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อคนขอนแก่นเชิญพบกับผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งขอนแก่นเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกชัชวาล พรอมรธรรม
คิดใหญ่ทำเป็นคิดใหญ่ทำเป็น คิดใหญ่ทำเป็น